ศิลปินที่พี่น้องคิดฮอด ศิลปินที่พี่น้องถามถึง เจ้าของผลงานกลอน สาวติ๋มยิ้มบ่หวาน เมียแท็กซี่ บ่หวงแต่อย่าควงให้เห็น สายตาพิฆาต บ่แม่นธรรมดาเด้พี่น้อง ปัจจุบันนี่เพิ่นเป็นครูสอนหรือว่าเป็นอาจารย์สอนศิลปินหลายผู้หลายคนที่โด่งดังมาแล้ว อย่างเช่นลูกศิษย์หัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพลาญชัย จินตหรา พูนลาภ อันนี้ก็มาเรียนกับหัวหน้าพิมพ์ใจ ลำขอนแก่นลำจังใด ลำอุบลลำจังใด ลำสารคามลำจังใด หัวหน้าพิมพ์ใจสอนหมดนะครับ ดังไปแล้ว อีกผู้หนึ่งที่โด่งดังที่พี่น้องฮู้จัก เฉลิมพล มาลาคำ อันนี้สมัยก่อนก็เป็นคอนวอยอยู่วงพิมพ์ใจนะคะ โอ้ย คนรูปหล่อพ่อ คนรูปหล่อแล้ว จับมือเนี่ย โอ้ย ใส่ละจักซาวได้เด้อ กุหลาบแดง โอ้ย หลานชายเขาก็จักซาวเนี่ย กุหลาบแดง มิดจัด กันเว้าเรื่องเงิน <laughs> ได้ โอ้ย นี่หลานชายข่อยใจสปอร์ตพ่อ นี่เห็นบ่ โอ้ เงินบาท เหรียญ 5 ก็มาให้เหรียญบาท <laughs> เป็นศิลปินต้นแบบ ศิลปินที่พี่น้องถามถึง และแล้ววงการบันเทิงขนานนามเขาว่า คุณนายยิ้มพิมพ์ใจ นี่คือศิลปินที่พี่น้องคิดฮอด ศิลปินที่พี่น้องถามถึง พี่น้องพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เสียงตบมือดังๆ ต้อนรับ ราชินีลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงใส พิมพ์ใจ เพชรพลาญชัยค่ะ
ลาแฟนจ๋าจำมาหรือไม่ หรือจะลืมพิมพ์ใจว่าจะได้น้องมา เบิดความรักอะไร ตัดสวาทขาดสิ้นจดหมายน้อยบอกข่าวข่าว และขอแฟน แฟนอย่าฟ้าวเปิดหน้าพิมพ์ใจ พวงมาลัยแฟน แฟน ใส่คอบ่เคยเคือง และเคยแต่ละใจคิดถึงหน้า บ่เป็นกาเลยมอง ละบางเวทีจนน้ำตาไหลเรียน อดน้อยใจบ่ได้ แฟนเอ่ยเจ้าต่างลืม ละเมื่อไรฟ้าเครือ เครือมา ละเมื่อไรฟ้าเคือง คือพิมพ์คนเบิ่งน้าจดหมายโอ้ ดูแต่พวงมาลาย เป็นคู่ใจ โอ้ เมื่อยาม กลุ่ม เป็นคู่ใจโอ้ เมื่อยามโอ้ ขอบคุณทัดนาแฟนๆที่ยังหนาแน่นเป็นแฟนเรื่อยมา น้องมอนพี่อูดน้องติ๋มรักกันเปรมปียังไม่ลืมสักครา จากไป ก็เพียงกายา
ตบมือดังๆต้อนรับหัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพลานชัยค่ะ
จากไป ก็เพียงกา ยา แต่ใจนี่นายังรักมันยืนยง ป่าดง อีสานนั้นไกลไม่เคยแล้งน้ำใจหนูไม่เคยลืมเลือน ตระกูลของหนูเป็นกาน้อยในคุณค่า ไม่เคยแค่เชื่อ อดีตความหลังยังเตือน อดีตความหลังยังเตือน กี่ปีกี่เดือนพิมพ์ก็ยังเหมือนเดิม
นี่คือราชินีลูกทุ่งหมอลำสาวเสียงใสพิมพ์ใจเพชรพลาญชัยผู้นำทีมงานค่ะ ขอบคุณหลานสาวค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมาเด้อแฟนพันธุ์แท้ วันนี้ผู้กองประมูลชุมมุงถ่ายทอดสดให้พี่น้องในเบิ้ง85ประเทศเห็นหมดนะคะ
โอ้ยได้ชักให้ยังเป็นเพื่อนอยากให้จะหาสาวเพียงควรไปใส่กำลังเย็นกรอบคือเนื้อใจสองเสือตั้งแต่เริ่มอาหารกันลับพันบอกถึงไรกันมีการจัดดงของให้ให้กินว่าพวกมาลัยที่ไงให้พิมพ์เบิ่งถึงว่าเก่งกาสิ่งกะเจ้าตัวโก จอนจอนจอนเกิดประกอบการตั้งเลือนทอง ลอยละลอยเหมือนนกเกี่ยวทองบินจอ อยู่จากคนผิดหวังนกไม่มีร่างไม่แลไม่ดง ตื่นเช้าก็ต้องจากนอนกับนี้แกนอนไหน คืนนี้ก็สุขหัวนอนใจกาพักก่อนนะพี่ ตะวันจากฟ้าสีทองจากคนละข้าวของจากกันมันเคย สุขได้พรได้ฟ้าแฟนจงได้อยู่กินสบาย อยากจนจนเหมือนหนูเลยอยากจนจนเหมือนหนูเลยเสียงหนูเคยแค่สุขีเธอกันสุขสันต์ความพระรอมกันเอือพิ สันความพระรอมกันเอือพิแฟนก็พิมพ์ใหญ่น้อยสบายฟังจากงานของ ให้เจ้าพบสิ่งสมหวังอย่างกระสุกเรื่องเรื่องตื่นว่าจะมีกูจะว่าจะมีกู อ้าว
มาเด้อพี่ได้สิพี่น้องพอได้สิจับไม้จับมือมาหน้าห่านเด้อ หัวหน้าพิมพ์ใจออกมาแล้วโอ้ยกำลังลังกันมาทางผุนมามาครับมามาแฟนพันธุ์แท้พุ่นน่ะ โอ้ยมาแล้วแฟนพันธุ์แท้หัวหน้า เสียงสดๆไม่มีการเปิดเทปไม่มีการเปิดแผ่นค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ยผู้งามนะยังใจดีเนาะ อย่าลืมรางวัลขางเคียงน้ำเด้อ
ขอบคุณค่ะ
รางวัลขางเคียง ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พี่น้องผู้ใดอยากถ่ายรูปกับมาด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ หารางวัลขางเคียงบ่พอว่าที่นี่
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ค่ะ
เสียงตบมือดังๆให้หัวหน้าพิมพ์ใจเพชรพระราชัยอีกเทียหนึ่งค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะก็กราบนมัสการไปยังพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์กราบสวัสดีปีใหม่ค่ะแฟนๆอันเป็นที่รักและเคารพยิ่งของพิมพ์ใจ บ้าน
ปะคา
ป่าคานะคะวังหันคุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านคันว่าคุณพ่อคือสีเถ่าแห้งวะ
ค่ะ ไอ้ใช่รัดกับนั่นใช่รัดไอ้ใช่รัด
หมออาชัยรัตน์
กับไอ้นรงค์
อาชัยรัตน์ค่ะแล้วหูจักนี่ ดีเนาะเจ้าค่ะรู้สึกว่าที่เป็น ผู้นำที่มีความสามารถหลายสิ่งหลายอย่างค่ะที่ฟังเบิงประวัติมาแล้วนะคะก็
แม่นค่ะ
ร่วมจิตร่วมใจกับพี่กับน้องบ้านเฮานะคะ ทำบุญนะคะ รู้สึกว่า สร้างหอระฆังบ่ฉลอง
หอละข้างหัวหน้าฉลองหัวหน้ารัก
ค่ะฉลองหอระฆังนะคะก็แฟนๆนะคะมีตั้งแต่ผู้ใจบุญใจกุศลกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ค่ะ แม่นค่ะ
หอระฆังบ่แม่นว่าสิสร้างได้ ง่ายๆนะคะ
โอ้ยบ่ว่าแล้วหัวหน้าหลายล้าน
ก็ ดีใจดีใจนะคะพิมพ์ใจหลงไปจนว่าเขาป่าว่ามันสิบ่ได้มาลำ
บ้านปากกากันรู้สึกเขาพาบ่หัวหน้า
เอา ลัดมาทางกำนัน
อีกี่ตัวบ่หัวหน้า
อีกตัว
อีกี่ตัวอีกแล้ว GPS ตัว
ก็มื้อวานมื้อก่อนนะคะพิมพ์ใจกับไปเล่นอยู่ที่บึงสัมพันธ์นะคะก็เลย
ไก่ครับ
ไกลหลายไปพ่อพี่พ่อน้องทางกำพลรู้สึกว่าสิเป็นหวัดมาจากน้อยแน่นะคะก็คงสิ บ่มวนหลายก็สิมวนหน่อยอยู่ละมื้อนี้พ่อกับ
ค่ะ
ดวงเนตรวาสนาอีกนะคะยังบ่ทันได้มา
ปอซีบ่มีเส้น
ค่ะปอซีบ่มีเส้นและก็ตัวของพิมพ์ใจค่ะเอาเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาค่ะช่วงนี้มาฟังกันเสียเลยนะคะชุดเก่าๆเตือนความทรงจำของแฟนๆก่อนแรกในก่อนที่
แต่มาโคโซ